ใครที่มีอาการคลื่นไส้เยอะๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยบางคนก็เป็นกรดไหลย้อนนะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ และมีอาการคลื่นไส้เยอะนะคะ พวกนี้เนี่ยวันนี้จะมาแนะนำวิธีกินยาให้มันได้ผลนะคะ หลายคนเวลาทานยาแก้คลื่นไส้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าวิธีการทานที่ถูกต้องเนี่ยทานยังไงให้มีอาการดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเจอกับตัวนะก็คืออย่างลูกชายพอดีไม่มีอาการคลื่นไส้นะคะคลื่นไส้อาเจียนเยอะ แล้วทีนี้ด้วยความที่สามีไม่รู้นะคะเขาก็เอายาแก้คลื่นไส้ให้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม ตัวยาดอมเพอริโดนนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ที่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะแต่ทีนี้เวลาเราให้กินเนี่ยเราจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้นะคะ 15-30 นาทีนะแล้วอย่าเพิ่งกินอย่างอื่นเข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เราอาเจียนหรือคลื่นไส้เนี่ยพวกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรหลอดอาหารเนี่ยมันพยายามจะขย้อนออกมาด้วยความที่แบบมันเป็นปฏิกิริยาของเขานะทำให้เกิดอาการอาเจียนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปกินยาเข้าไปหรือว่ามีอาหารเข้าไปอะค่ะมันก็จะพยายามขย้อนออกมา เพราะฉะนั้นการกินยาให้ได้ผลนะเราต้องรอให้ยาออกฤทธิ์ก่อน ก็คือพอยามันลงไปแล้วที่ในร่างกายเราสัก 15 นาทีนะคะถึง 30 นาทีเนี่ยยามันออกฤทธิ์แล้วเนี่ยหรือมีการดูดซึมแล้วเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยาของมันเนี่ยทำให้ลดการขย้อนลงนะคะ ก็จะทำให้พอ 30 นาทีเนี่ยยาออกฤทธิ์แล้วเนี่ยเรากินอาหารหรือกินน้ำกินอะไรเข้าไปตามเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอ้วกหรืออาเจียนออกมา แต่ถ้าเรารีบทานเนี่ย บางทีจะรู้สึกเลยว่าจะรู้สึกอยากจะขย้อนออกมาอีกแล้วทั้งๆที่ยาก็เพิ่งกินไปตะกี้เองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะอาจจะอ้วกออกมาใหม่นะคะ ถ้าอย่างที่ร้านก็จะแนะนำถ้าสมมุติว่ามีอ้วกเข้ามาอ้วกออกมาเนี่ยภายใน 15 นาทีเนี่ยก็แนะนำให้กินเข้าไปใหม่นะคะ ก็คือโดสเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราอาเจียนออกมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ยาอะไรพวกนี้มันก็จะหายไปละ ก็คือออกมากับ อาเจียนเราอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้รอให้ยาออกฤทธิ์ก่อนนะคะ ดีที่สุดคือ 30 นาทีนะปฏิกิริยาให้ยามันดูดซึมอะไรให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วค่อยกินยาอย่างอื่นหรือกินอาหารอย่างอื่นเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้การออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ได้ทั้งยาเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ